ไว้ที่โต๊ะนะครับเป็นโซนๆนะครับเพื่ออรรถรสในการชมคอนเสิร์ตชมฟุตบอลนะครับของท่านนะครับกับทีมนะครับจะได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่กับแฟนบอลลิเวอร์พูลค่ะ แล้วนัดนี้ก็เป็นนัดปิดฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเจอกับควีนส์ปาร์คแต่ตอนนี้ค่ะ สาวสวยท่านนี้ค่ะ ได้ยืนคู่กับฝ้ายแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อสุวิภาวีนะคะ พี่บีค่ะ
อ่าพี่บีนะคะ ถามก่อนค่ะนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลจบที่ เจ็ด พอใจไหม
พอใจไหมสำหรับฤดูกาลนี้ก็จริงๆแล้วพอใจมากนะคะ เพราะว่าจากที่เราเล่นมามันจะกระท่อนกระแท่นเนาะ
อืม
แล้วก็ ตอนหลังเราก็มีการซื้อกองหน้ามา
ในช่วงมกราคม
ใช่ เราก็ได้เห็นผลงานของเด็กรุ่นใหม่อย่างคูตินโญ่
เตอริด
ซูโซ สเตอร์ริด
อ่า
ถึงจะเป็นการย้ายทีมมาเราก็อย่างน้อยมีตัวตายตัวแทนซัวเรส
อ่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเหมือนกัน แต่ถามอีกกรณีหนึ่งค่ะ ประเด็นนี้เลย เจมี่คาร์ราเกอร์ประกาศแขวนสตั๊ดในฤดูกาลนี้แล้ว คิดยังไงกับคาร์ราเกอร์ในการประกาศครั้งนี้บ้างคะ
จริงๆก็เสียดายนะคะ เพราะว่า คาราเกอร์กับเจอราร์ดเนี่ยเป็น brand loyalty ของลิเวอร์พูลว่าง่ายๆเหอะ
อืม
เราโตมาเราก็จะเห็นเจอราร์ด คาราเกอร์
ค่ะ
มาอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกใจหายเหมือนกันว่าอย่างน้อยคาราเกอร์เนี่ยก็อยู่เป็นขวัญใจและเป็นกำลังใจ เป็นผู้ช่วยกัปตันทีมมาตลอด
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าในส่วนนี้ถ้า เรามีตัวตายตัวแทน ที่ดึงดูดลูกทีมอย่างลิเวอร์พูลได้อีกเนี่ย มันก็จะทำให้กำลังใจของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมาเยอะ
มาเยอะนะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าแฟนๆลิเวอร์พูลต้องรู้จักแหละ เป็นแบรนด์อย่างที่พี่บีบอกนั่นเองค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพี่บ่าวแล้วค่ะ ซึ่งมาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วในชีวิตนี้ก็มีแต่ลิเวอร์พูล
เกินครึ่งชีวิตน้องฝ้ายครับ
เกินครึ่งชีวิตนะคะต้องพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
อ่าครับผม
คาราเกอร์ตัดสินใจแขวนสตั๊ดประกาศเรียบร้อยแล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างกับกรณีนี้
คือถ้าเป็นแฟนหงส์ทุกคนก็โอเคอภัยฟาวเลอร์ไออภัยคาร์ราเกอร์
อืม
แต่ แต่ถ้าพูดถึงว่าฝั่งตรงข้ามจะว่าคาร์ราเกอร์ว่าเป็นบ่อน้ำมันเป็นหลุมเป็นอะไรก็แล้วแต่สำหรับเรา อันดับ สอง ตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลไปดูรายชื่อครับ ถ้าคุณไม่เคยรู้ประวัติลิเวอร์พูลคุณไปดูเลยครับ อันดับ สอง ตลอดกาลเบอร์
แน่นอน
ยี่สิบสาม ครับเจมี่คาร์ราเกอร์ครับผม
เขาคือตำนาน
ก็คือตำนานครับมีที่มีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าเขาจะเป็นทูตสโมสรเป็นอะไรสโมสรผมโอเคนะครับผมอ่าโอเค
ได้แล้วเขาเหมือนเป็นแบรนด์ประจำสโมสรด้วยนะมีเจอราร์ดมีคาร่ากับรองกัปตันทีม
แน่นอนครับมิด อ่า มิสเตอร์ลิเวอร์พูลคือคาร่าครับผม
อ่าโอเคค่ะงั้นขอบคุณพี่บ่าวมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องฝ้ายครับสวัสดีครับสาม
ยังไงข้างหน้าถ่ายเสร็จแล้วเอากล้องลงให้หน่อย